วันนี้จะมา ตอบคำถามเพื่อนๆนะครับมะพร้าวถ้าอายุมันยังไม่เยอะเนี่ยสักสามปีเนี่ย อ่าปลูกมาแล้วสามปีเพื่อนๆก็บอกว่ารีบจะกินลูกมัน มันมีจั่นแล้วมันร่วงหมดมันเป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ต้นนี้นะต้นนี้ก็ราวๆประมาณนั้นแหละสามปีนะครับมันยังไม่ติดลูกเนาะ อ่าอันนี้เพื่อนๆให้สังเกตสังเกตจั่นมันนะครับอันนี้จั่นตัวนี้อันนี้รอยเข้าบานไปแล้วตรงนี้จะเป็นเกเกสรตัวผู้เนาะเนี่ย ตรงนี้ไอ้ดอกดอกมันอย่างเงี้ยเพื่อนๆอันนี้บานไปแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้ นะเนี่ยรอยดอกดอกมันเนี่ยอันนี้คือตัวผู้นะครับอันนี้จะไม่ใช่ลูกมันนะครับมีคนยังเข้าใจผิดอยู่นะ ว่า เกสรอันเนี้ยคือจะเป็นลูกมันยังมีอยู่นะครับมีคนเข้าใจผิดเอาสมัยนะครับเนี่ย ตัวนี้มันไม่ใช่ลูกมันนะครับเนี่ยที่ว่ามันมันบานตัวเนี้ยเป็นบานแล้วผึ้งจะบินมาตอมเนี่ย ไม่ใช่ลูกมันนะอันที่มันเป็นลูกมันคือตัวนี้ ตัวเกสรตัวเมียนะครับตัวนี้เกสรตัวเมียนะมันจะเป็นเม็ดเม็ดตุ่มๆอยู่ที่จั่นเวลาจั่นเขาบานออกเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเม็ดเม็ดอย่างกันนี้อันนี้เขาเรียกเกสรตัวเมียนะครับเนาะ ที่เจริญเติบโตไปเป็นลูกให้เราได้ ใช้กินกันนี่แหละนะมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่คือตัวนี้แหละนะครับตัวนี้นะ ไอตัวที่บานนี่คือตัวผู้จำไว้นะครับตัวผู้เนาะ ทีนี้น่ะถ้ามันสักสามปีกว่าๆเนี่ยต้นมันยังเด็กเกินไปนะครับไปรีดไปเค้นมันมากเนี่ย มันก็อาจจะออกบ้างนะแต่ว่ามันก็ไม่สวยนะครับเอาง่ายๆนะมันเด็กมันเพิ่งเริ่มโตเนี่ยมันยังสะสมอาหารได้ไม่เยอะหรอกรากเขายังเดินไม่ไกลนะครับแต่ถ้าว่าดินสมบูรณ์จริงๆแมลงไม่มีจริงๆอากาศเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตจริงๆมันก็อาจจะมีลูกนะครับมันก็อาจจะดกเนาะแต่ส่วนมากจะจะค่อยๆเป็นค่อยไปนะเพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับไม่ใช่ว่า เออเปิดมาสองปีครึ่งสามปีต้องดกเหมือนในภาพเลย ยากนะครับเนาะก็เป็นไปได้แหละแต่ว่ายากนะครับนะอ่ะทีนี้ในจันเนี่ยพิจารณาว่ามันจะร่วงไหมนะครับมาดูนะเพื่อนๆพิจารณามันจะร่วงไหม ในหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้จันนี่จะมีห้าลูกเบื้องต้นก่อนนะห้าลูกนะครับ จากที่ดูนะจากที่ดูนะครับลูกนี้ต้องร่วงเนี่ย เนี่ย ทำไมถึงรู้ว่าลูกนี้ต้องร่วงนะครับเพราะว่าลูกอื่นเนี่ย ใหญ่กว่าหมดนะหนึ่งสองสามสี่ ลูกนี้ใหญ่กว่าลูกนี้เล็กสุดในบรรดาห้าลูกเนี่ยมีหนึ่งลูกเล็กสุดแน่นอนว่าทำไมมันถึงเล็กสุดหนึ่งมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเกสรมันเกสรตัวเมียตัวนี้สองก็คืออาหารไปเลี้ยงอาจจะไม่ถึงนะครับ ก็เพื่อนๆสังเกตนะทำไมอาหารไปเลี้ยงไม่ถึงนี่ไงไอ้นี่จันนี่ขั้วหนึ่ง ไอ้นี่สอง ไอ้นี่สามนับดูนะไอ้นี่สี่ ไอ้นี่สุดท้ายท้ายสุดคือ อันที่ห้า เนาะอันที่ห้านะครับเส้นที่ห้านี่คือเส้นที่อยู่สูงสุดแล้วเนี่ยตัวเนี้ยอยู่สูงสุด สารอาหารอาจจะไปเลี้ยงไม่ถึงตัวมันอยู่ปลายทางนะครับน้ำอยู่ปลายทางตัวต้นก็ดูดก่อนเห็นไหมครับเนี่ยตัวต้นก็ดูดก่อนเนาะแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับมันอาจจะร่วงแค่ลูกนึงหรือมันอาจจะร่วงสามสองลูกสามลูก ลูกเท่ากำปั้นก็ร่วงได้นะ เท่ากำปั้นเนี่ยร่วงได้นะ หรืออาจจะร่วงสี่ลูก หรืออาจจะร่วงทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าต้นมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่มันยังเป็นเด็กอยู่นะครับ ไม่ต้องไปรีดเค้นมันเยอะเนาะตัวนี้ แต่ก็อาจจะมีให้กินอ่ะลูกสองลูกเท่าที่ผมดูนะอาจจะได้กินอยู่สักหนึ่งถึงสองลูก แต่ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนื้อข้างในอาจจะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับเนาะมันเป็นมะพร้าวเด็กนะตัวนี้มันเป็นมะพร้าวเด็กมันเด็กเกินไปนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับจั่นที่มันออกมาใหม่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ พยายามทำต้นให้ดีบำรุงดินให้ดีบำรุงใบให้ดีแล้วก็จัดการแมลงให้ดี เดี๋ยวอีกอ่าอีกรอบนี้อีกสักประมาณสักสี่ห้าจั่นอ่าอีกสี่ห้าจั่นก็น่าจะได้ให้ชมผลงานว่ามันน่าจะมันน่าจะโอเคกว่านี้นะครับ อันนี้มันลองจั่นเฉยๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าซีเรียสแล้วก็กังวลว่าไปปลูกต้นไม้ที่บ้านแล้ว มันจะไม่ได้ผลดั่งในรูปเขานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นเนาะใจเย็นรอ อดทนรอเพราะว่ามะพร้าวเป็นพืชอายุยืนนะครับเนาะก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับ ปุ๋ยดีดินดีน้ำดีแมลงโรคภัยอย่าให้มีรับประกันดกแน่นอนแต่ต้องใจเย็นหน่อยครับผม